อันนี้คือราคาโลโลโลละหรือว่าลูกละ ลูกละใช่ไหมคะ
ลูกละ
ลูกละ
อ๋อ
แล้วถ้าเป็นส้มอันนั้นนี่ขายยังไงอ่ะ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบเป็นไตอ่ะ โลละ อ๋อโลละ
โลละอ๋อ
ไอ้นี่สามถาดไอ้ที่ไม่เขียนป้ายนี่โลละไอ้ที่เขียนป้ายนี่คือลูกละ อ่านั่นมันที่ขายยกลัง
สวัสดีค่ะนี่นะคะจากช่อง Ni Nin in Myanmar นินินเชียงตุงค่ะตอนนี้ Ni Nin in Thailand นะคะพรุ่งนี้เนี่ยพี่ที่สนิทนับถือเหมือนญาตินะคะเขาจะเปิดร้านเสื้อผ้าลูกไม้เสื้อผ้าขายผ้าไหมใหม่ที่ ดีโอสยามนะคะวันนี้เราก็เลยมาหาซื้อผลไม้เพื่อที่จะเอาไปจัดเป็นชุดผลไม้เก้าอย่างมงคลเพื่อที่จะกราบไหว้นั่นเองค่ะนี่ที่ร้านขายผลไม้เขาก็ มีบูชาพญานาคเก้าเสียนด้วยนะคะมีบทสวดด้วยเนาะ ก็มาเดินที่ตลาดมหานาคค่ะซึ่งผลไม้ก็มีทั้งถูกบ้างแล้วก็ถ้านำเข้าจากต่างประเทศก็แพงบ้างนะคะอย่างเช่นส้มที่นำเข้าจากต่างประเทศก็ลูกละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะแล้วก็ทับทิมนะคะนำเข้าจากอินเดียก็ลูกละหนึ่งร้อยบาทเลยนี่ค่อนข้างที่จะตกใจมากเพราะว่าที่เชียงตุงนี่ทับทิมที่อยู่ตามต้นที่อยู่ตามหมู่บ้านอย่างนี้คือไม่มีเด็กๆคนไหนไปเก็บมากินเลยนั่นเองค่ะแต่อันนี้ก็นำเข้าจากนอกเนาะเนี่ยค่ะก็ได้มาจัดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะนำไปไหว้เสร็จแล้วกับคุณอานะคะก็จะไปที่ เจเจมอกันค่ะเพราะว่าเราได้สั่งของขวัญนะคะที่เป็นเรือมงคลเรือสำเภามงคลเนาะ จะยกไปให้พี่เขาเป็นของขวัญวันเปิดร้านใหม่นั่นเองค่ะจริงๆอ่ะทางร้านเขาก็มีส่งมาให้ถึงที่บ้านเหมือนกันแต่ว่ามันจะไม่ทันเราก็เลยแบบเอ๊ะไหนๆก็ไหนๆละเรานั่งรถไฟฟ้าใต้ดินไปเอาดีกว่านะคะก็มาขึ้นที่สามยอดค่ะซึ่งเป็นรถไฟฟ้าใต้ดินที่ที่ต้องขึ้นบันไดเลื่อนแบบสูงมากเลยเนาะเคยไป เจเจมอกับสวนจตุจักร ตอนที่เข้ามาเที่ยวกรุงเทพครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบ แล้วนะคะหลังจากนั้นก็ไม่ได้ไปอีกเลยเนาะก็ไม่รู้ว่าจะคึกคักหรืออะไรยังไงเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่เจเจมอ สวนจตุจักรกันเยอะเนาะยังไม่ใช่เจเจมอเนาะ
กำ อันนี้เป็นกำแพงเพชร
กำแพงเพชร
สวนจตุจักรกับกำแพงเพชรอันเดียวกัน
เนี่ยฟองจะชอบชุดบิกินี่มาก มันชอบซื้อ
อ๋อเขียนเป็นกับไม้เอลเว้ย
โอ้มาน้ำนั่นเนาะ
ถ่ายรูปไหมล่ะ
ไม่เป็นไร
นั่นไงเจเจนอ
ก็หนูโอ้ย
พอมาถึงถิ่นนี้ก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะคะ นอกจากนักท่องเที่ยวชาติยุโรปทางตะวันตกแล้วเนี่ย ที่เยอะที่สุดก็จะเป็นจีนกับเกาหลีนะคะ เยอะมากเลย ก็คึกคักดีค่ะ แต่ก็ไม่ได้แวะร้านไหนหรือที่ไหนเป็นพิเศษ เพราะว่าตั้งใจไปเอาเรือสำเภาที่สั่งกับทางร้านเขานะคะ แล้วก็กลับมาก็มาช่วยพี่เขาจัดร้านนิดหน่อยค่ะ วันนี้ตอนเช้าๆที่ดีโอสยามก็ค่อนข้างที่จะคึกคักนะคะ เพราะว่าเขาจะให้รถเข็นข้างนอกที่ขายเสื้อผ้าเนี่ยเข้ามาอยู่โซนข้างในหมด อ่า วัฒนาผ้าไทยนะคะ ก็ร้านที่สอง เออจะพูดยังไงดีอะ ถ้าเข้ามาในดีโอสยามขึ้นบันไดเลื่อนทางร้านวสันต์นะคะ ขึ้นมาชั้นสองแล้วเนี่ยไปทางโซนผ้าค่ะก็จะเป็นร้านวาสนาผ้าไทยค่ะ ถ้าท่านไหนกำลังหาเสื้อลูกไม้สวยๆ เสื้อไหมแท้ ไหมเทียม สวยๆ ใส่ออกงานนะคะ แต่ราคาจับต้องได้อ่ะแล้วก็ที่ร้านมีผ้าสิ้นบกความบัวหงายจากเชียงตุงด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเสื้ออ่าที่เป็นเหมือนที่นี่ใส่ตอนไปเที่ยวทะเลสาบอินเล เสื้อไทยขืนก็มีนะคะ มีหลายอย่างมากเลยก็มาดูได้นะคะ ราคาจับต้องได้แน่นอนค่ะ คืออันนี้เชียร์เต็มที่เลยนะคะ ตอนเช้าๆก็นิมนต์หลวงพ่อท่านนะคะ มาพรมน้ำมนต์ให้เนาะเพื่อเป็นสิริมงคลค่ะ
<laughs> สองแล้วไอศครีมใช่ไหมคะอ่า ค่ะขอบคุณค่ะ อ๋อแจกไอศครีมใช่ไหมคะค่ะ <laughs> นี่เอาเยอะๆเอาถ้วยหนักๆเลย เดี๋ยวหนูไปรอที่ร้านนะ เขาแจกไอศครีมนะคะ วันเปิดร้านวันแรกเขาแจกไอศครีมนะคะก็ไปหยิบมากินก่อน ไอศครีมกะทิสดหอมหวานมาก คือ
ไปแล้วห้องน้ำมันไม่ทันได้เข้าเลย
<laughs> เพราะว่า เอ่อที่ประเทศไทยอ่ะเวลาเขาทำของหวานหรืออะไรเงี้ย เขาจะไม่ขี้เหนียวกะทิพี่มันอร่อยเขาทำแบบเต็มที่เลยใส่เต็มที่เลยอ่ะ น้ำหนักหนูขึ้นมาถึงโลไม่รู้
นอกจากมาแสดงความยินดีกับพี่เขาที่เปิดร้านผ้าใหม่แล้วนะคะ ที่นี่ชอบมากที่สุดก็คือโซนข้างล่างโซนขนมที่ดีโอสยามค่ะ โอ้ยขนมของหวาน ขนมไทยที่นี่ชอบกินมีครบทุกอย่างเลยนะคะนี่อยู่ที่ดีโอสยามนี่จำได้ว่านี่ลงมาตรงโซนขนมเนี่ยสามรอบ <laughs> รอบแรกก็ไม่ได้ถือกล้องมาถ่ายด้วยนะคะ รอบที่สองก็ไม่ได้ถือกล้องมาถ่ายด้วย รอบที่สามเนี่ยเริ่มเริ่มบ่ายแล้วประมาณสามโมงจะสี่โมงแล้วมั้งคะถ้าจำไม่ผิดเนาะคนก็เลยไม่ค่อยคึกคักเท่ารอบแรกๆค่ะ เมื่อกี้เนี่ยลงมาซื้อขนมปักหม้อใช่ไหมคะเขาเรียกแล้วก็ขนมกล้วยเรียบร้อยแล้วนะคะ ลงมารอบนี้มาหาซื้อน้ำอ้อยสดค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้น้ำอ้อยสดนี่แบบคนต่อคิวกันยาวมาก แล้วก็แบบเขาคั่นสดๆเลย นี่มีปลาทูด้วยนะคะ ปลาทูเกรด A เนาะ จืดมันนะ เดี๋ยวรอบหน้าต้องซื้อชิมดูค่ะ ร้านข้างหลังคนเยอะมากเลยนะคะ ไม่รู้เขาขายอะไรกัน คนเยอะเลย เดี๋ยวไปมุงมุงมองมองดูก่อน เผื่อซื้อไปกินเนาะ ขาหมูกรอบนั่นเองนะคะ ขาหมูกรอบซึ่งนี้ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะเนี่ยจะชอบขนมหวานซะมากกว่า เดี๋ยวไปหาดูขนมหวานเจ้าอื่นดูดีกว่า อันนี้เขาเรียกขนมอะไรคะ ขนมเบื้องหรือเปล่าคะ ขนมเบื้องหรือเปล่าไม่แน่ใจ นินนินจะชอบกินมาก
นี่ค่ะ โอเค
เห็นเขาคั่นสดๆเลยอยากกินนะคะ นี่ซักอ้อยเขายังมีอยู่ค่ะ ก็เดี๋ยวไปเดินต่อค่ะ เผื่อมีอะไรที่แบบน่าสนใจอีก อ่ะขนมหวานนี่พักไว้ก่อนกินเยอะแล้ว <laughs> นี่คุณลุงเขากำลังทำขนมสดๆใหม่ๆเลยค่ะ แล้วก็ร้านนี้ เอ๊ะ เด็กนักเรียนเยอะมากคืออะไรเนาะ ชาบูพระนครนั่นเองค่ะ เดี๋ยวนี้จะไปหาซื้อขนมครกก่อนค่ะ เพราะว่าคุณอาซื้อไปให้ชิมแล้วแบบติดใจ นี่เจอแล้วร้านขนมครกนะคะ ชุดหนึ่งสี่สิบบาทเองค่ะ
ค่ะ เอารวมไม่เอาสองอันนี้นะคะ <laughs> ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต้องหักห้ามใจเยอะเลยนะคะ เพราะว่าเจอแต่ของชอบทั้งนั้น อุ๊ย นี่เขากำลังทำฝอยทองกันอยู่นะคะ ฝอยทองใช่ไหมคะ ที่ท้าวทองกีมาทำในละครอเจ้าอะเนาะ เนี่ย แล้วก็เขากำลังอะไรจัดเตรียมสวยๆอยู่ โอ้ย ต้องหักห้ามใจเยอะมาก เพราะของชอบเยอะมากเลยค่ะเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ร้านวาสนาผ้าไทยค่ะ ขึ้นบันไดเลื่อนทางวัดสันมานะคะ แล้วก็เดินตรงเลยค่ะ จะเป็นโซนผ้าหมดเลย แล้วก็พอเดินผ่านห้องน้ำไปนะคะ จะมีทางให้เลี้ยวขวา จะเป็นโซนผ้าทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็เลี้ยวขวาได้เลยค่ะ พอเลี้ยวขวาไปแล้วนะคะ ร้านที่สองคือร้านวาสนาผ้าไทยค่ะนี่ค่ะ พอเลี้ยวขวามาแล้วร้านที่สองซ้ายมือนะคะ ร้านวาสนาผ้าไทยค่ะ เชียร์แบบเต็มที่มากนะคะ โอเค คลิปนี้ก็จะลาแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง Ni Nin in Myanmar นินินเชียงตุงด้วยนะคะ วันนี้ลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ